สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดู อะไรครับนี่
ต้นกล้าบักพริก
ต้นกล้า
พริกกะเหรี่ยง
พืชผักสวนครัว วันนี้เสนอ2รายการ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ
<laughs> พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงลองดู
ลูกขาวเขียว
กระบะ
อันนี้พร้อมลงปลูกแปลงแล้วนะ
สำหรับกล้านี่เขามีขายโดยเฉพาะใช่ไหมนี่
อันนี้ก็105ช่อง
105 ช่อง
105ต้น 7 คูณ 15
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะเฉพาะ
อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านเขาก็เพาะแล้วก็100 กว่าบาท นี่พริกกะเหรี่ยงลูกยาว
เป็น นวัตกรรมใหม่นะครับ
แต่นี้เป็นธุรกิจที่
กระบะเพาะ
โอเคเลยแหละ
ที่เห็นนี่คือพริกกะเหรี่ยงเป็นยังไงสรรพคุณพริกกะเหรี่ยงครับ เป็นพริกลักษณะไหน
ขาวยาวเก็บง่าย พริกน้อยใหญ่ <laughs> พริกน้อยใหญ่ลูกยาว
บ้านเราเรียกว่าพริกน้อยใหญ่ กี่เดือน ถึงได้ผลผลิต
45
45 วัน เดือนครึ่ง แล้วมาดูอีกถาดหนึ่ง
นี่เป็น
กระบะ
มะเขือ
อันนี้มะเขือ
ลาย
ลายเนาะ
อันนี้มะเขือลายนี่ตลาดต้องการ อันนี้ก็100 กว่าเหมือนกัน105 105 ต้น
ความต้องการของตลาดด้วยมะเขือลาย
เวลาซื้อเราก็ต้องคืนถาดนะ คืนถาดถาดละ100แล้วแต่ช่วงนี้ก็ แพงหน่อยเพราะว่าปลายฝนต้นหนาวเขาเริ่มจะปลูกแล้ว เริ่มจะลงแล้วเพราะฉะนั้น ไอตัวกล้าไม้พวกนี้ เขาจะเริ่มมีราคาขึ้น เพราะว่าลงนั่นแล้ว
เวลาไปขายนี่ขาย ไม่รวมถาดเนาะ
ไม่รวม เพราะว่าถาดต้องคืนเขา
ต้องคืนเจ้าของ
เวลานั้นเนี่ยเขา เทคนิคการกล้าเขาในเวลาเราเอาขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ราก เขาก็จะมีสูตรการเพาะเนาะใส่พิษมอสสำหรับ กล้า มันก็จะ ขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้ดูราก
แล้วก็ นำไปปลูกได้เลย
ลงหลุมนี่พอดีเลยเนี่ยมันต้นกล้าแข็งแรงแล้ว
พริกนี่ก็เหมือนกันเนาะ
แข็งแรงรุ่นนี้แหละ
อันนี้ กี่เดือน
เหมือนกัน
45 วันเนาะ
เดือนครึ่งก็เริ่มมีผลผลิตแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆสำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวที่เราไม่ต้องเพาะกล้าเอง
ในยุคโควิดนี้เหมาะเลย
ไม่ต้องเพาะเองเดี๋ยวนี้สะดวก
ประหยัด รายจ่าย ดีไม่ดีถ้าขยันนี่ก็เป็นรายได้เสริมได้อย่าง
พริกตอนนี้ก็2 โล 2 โล 100
ดีทีเดียว นะครับ
2 โล100กว่า
สมุนไพรตู้เย็นสวนครัว
คุ้ มเร็ว
ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ และผมจะนำเสนอคลิป ดีๆต่อๆไปขอบคุณมากครับ